ศาลแขวงลพบุรี กลุ่มงานบริการประชาชนและประชาสัมพันธ์ จัดทำโครงการเจรจาประนอมหนี้เพื่อเร่งรัดการบังคับคดีผู้ประกัน กระบวนการนี้เกิดขึ้นเนื่องจากผู้ต้องหาหรือจำเลยไม่มารายงานตัวต่อศาลตามหมายเรียกหรือกำหนดนัด อันเป็นการผิดสัญญาประกันต่อศาล ศาลจึงมีคำสั่งให้ออกหมายจับผู้ต้องหาหรือจำเลย เพื่อนำตัวมาศาลและมีคำสั่งปรับผู้ประกัน และออกคำบังคับให้ผู้ประกันชำระค่าปรับตามสัญญาประกัน ภายในระยะเวลาที่กำหนด หากผู้ประกันไม่ปฏิบัติตามคำบังคับ ศาลจะออกหมายตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดี เพื่อดำเนินการบังคับคดียึดหรืออายัดทรัพย์สินของผู้ประกัน ขายทอดตลาดเพื่อชำระค่าปรับตามสัญญาประกันต่อไป ในระหว่างขั้นตอนนี้ หากผู้ประกันประสงค์จะเข้าร่วมโครงการ นิติกรจะอธิบายให้ผู้ประกันได้ทราบถึงสิทธิและหน้าที่ของผู้ประกัน รวมถึงหลักเกณฑ์การผ่อน ลด งดค่าปรับ ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 119 วรรค 1 วัตถุประสงค์โครงการเจรจาประนอมหนี้ เพื่อให้โอกาสผู้ประกันได้ติดต่อศาลและหาทางออกร่วมกันกับศาลในการชำระค่าปรับ เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกบังคับคดีเอากับทรัพย์สินของผู้ประกัน 1. เพื่อให้การบังคับคดีผู้ประกันสำเร็จตามคำสั่งของศาลภายในกรอบระยะเวลาตามกฎหมาย 2. เพื่อให้ผู้ประกันทราบถึงสิทธิหน้าที่และเข้าใจวิธีการชำระค่าปรับ ตลอดจนทราบถึงหลักเกณฑ์การผ่อนลดงดค่าปรับ อันเป็นประโยชน์แก่ผู้ประกัน 3. เพื่อเพิ่มทางเลือกในการชำระค่าปรับแก่ผู้ประกัน มิให้ต้องเผชิญกับการถูกบังคับคดีเอากับทรัพย์สิน โดยการยื่นคำร้องขอผ่อนชำระค่าปรับตามสัญญาประกัน จะเห็นได้ว่าโครงการเจรจาประนอมหนี้เพื่อเร่งรัดการบังคับคดีผู้ประกันนั้น ทำให้การบังคับคดีผู้ประกันสำเร็จลุล่วงภายในกรอบระยะเวลาตามกฎหมาย และเพิ่มช่องทางการชำระค่าปรับ ลดความตึงเครียดให้แก่ผู้ประกัน เป็นการอำนวยความสะดวกและให้ความรู้ความเข้าใจแก่ผู้ประกันและประชาชน หนี้ค่าปรับ ผ่อนชำระได้ ติดต่อเรานะครับ ศูนย์บังคับคดีผู้ประกัน ศาลแขวงลพบุรี เป็นมิตรใกล้ชิดประชาชน โทร 036-418-290 ต่อ 117